สอนการบ้านลูกทีไร แม่แปลงร่างเป็นยักษ์ทุกที
การสอนการบ้านลูกด้วยอารมณ์นะคะ ซึ่งหลายบ้านน่าจะ เคยมีเหตุการณ์นี้กันอย่างแน่นอน การที่เราสอนการบ้านลูกด้วยอารมณ์นะคะ มันส่งผลเสียหลาย ๆ อย่างต่อทั้งเราแล้วก็ลูก ซึ่งการส่งผลเสียเนี่ยมันไม่ใช่ผลเสียในระยะสั้นเท่านั้น แต่เป็นการส่งผลเสียในระยะยาวต่ออารมณ์แล้วก็จิตใจของลูกรวมทั้งสมองลูกด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การสอนการบ้านลูกด้วยอารมณ์เนี่ย จึงไม่คุ้มค่าเลยจริงๆค่ะ แม้ว่าลูกจะมีการบ้านส่งคุณครูตรงเวลานะคะ แต่ การที่เรากลายร่างเป็นยักษ์เนี่ยแล้วลูกเกิดความกลัว เกิดความวิตกกังวล จนทำให้สมองส่วนหน้าของลูกเนี่ยทำงานได้ไม่เต็มที่ สมองส่วนความคิดของลูกอาจจะหยุดชะงักการทำงานไปเลยนะคะ ซึ่งสารเคมีที่เป็นสารเคมีในความเครียดเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อเซลล์สมองของลูกค่ะ มันจะไปทำลายเซลล์สมองของลูกนะคะ ซึ่งมันมีผลในระยะยาวต่อไปเลย นอกจากผลกระทบทางสมองแล้วเนี่ย ยังมีผลกระทบต่อทางจิตใจแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับลูกด้วยนะคะ การที่ลูกมีความทรงจำที่มีบาดแผลเนี่ยเป็นสิ่งที่น่ากังวลมากที่สุดเลยค่ะ การที่แม่ดุด้วยถ้อยคำรุนแรง การใช้ความรุนแรงในการสั่งสอนนะคะ ก็จะทำให้เกิด เป็นปมฝังใจ แล้วในระยะยาวเนี่ยในเรื่องของ โรคซึมเศร้าต่างๆ ที่คนสมัยนี้เป็นกันเยอะมากนะคะ ก็คือสมองส่วนกลัวมันก็จะเริ่มทำงาน ซึ่งตรงนี้จะทำให้ลูกกลายเป็นเด็กที่มีนิสัยขี้กลัวขี้กังวล และก็ไม่มีความมั่นใจในตัวเองค่ะ เวลาที่แม่ดุนะคะ จริงๆอ่ะเด็กเขาอาจจะไม่เข้าใจในเนื้อหาตอนนั้นก็ได้ แต่เขาต้องพยักหน้ารับหรือรีบๆทำด้วยความกลัว เพราะว่าเมื่อมีความกลัวมากขึ้นนะคะ ความเข้าใจในเนื้อหาของวิชาก็จะลดลงค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะ การที่ลูกจะต้องเจอบรรยากาศ แบบนี้บ่อยๆ จนเกิดความกลัว ก็ยิ่งทำให้ลูกนะคะ กลายเป็นเด็กที่เกลียดการเรียน หรือกลายเป็นเด็กที่เกลียดการทำการบ้าน สิ่งที่แม่ส้มอยากจะฝากแนะนำคุณแม่มือใหม่นะคะ ที่มีลูกในวัยเรียนแล้วก็ต้องมีการบ้านนะคะ อยากจะให้มองให้ไกลว่าการทำการบ้านของเด็กนะคะทำเพื่ออะไร ถ้าเราจะต้องมาทะเลาะกับลูกเรื่องการบ้านทุกวัน มันคุ้มค่ากันหรือเปล่า บางทีนะคะ คุณแม่อาจจะเหนื่อย หรือมีความเครียดมากเกินไป อาจจะลองหาวิธีการ ให้คนอื่นมาสอนการบ้านลูกแทนความเครียดของเรานะคะ จะได้ลดน้อยลงด้วยนะถ้ามีความจำเป็นจริง ๆ ที่จะต้องสอนการบ้านลูกเองนะคะ ตรงนี้คุณแม่ก็ ต้องพยายามท่องไว้เลยว่า เป้าหมายที่แท้จริงของการทำการบ้านคืออะไรนะคะ แล้วคุณแม่ก็จะต้องควบคุมอารมณ์ให้ดีนะคะ จะได้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกในอนาคตค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ